พบกับ KRUAUN JAIDEE นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ var กับ let ที่อยู่ภายใน HTML นะครับ ตัวนี้สำคัญยังไงครับ เราสร้างหน้าไฟล์ HTML ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เป็นค่า เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็สร้าง text ขึ้นมาเป็น paragraph นะครับ แล้วก็อันนี้ครูอันจะเขียนเป็น JavaScript ให้ดูนะครับ เป็น JavaScript เนาะก็คือเราให้ ไอ ดี สองตัวใน paragraph นะครับ ก็คือตัวเนี้ย ไอ ดี ตัวเนี้ยก็คือ paragraph ที่จะแสดงจุดเนี้ย จุดเนี้ยที่มันคือข้อสิ่งที่จะแสดงข้อความ แสดงข้อความตรงไหนครับแสดงข้อความตรงนี้ครับ ฉันชอบกินตรงเนี้ยเนาะ ในคือในใน HTML เนี่ย เราจะเวลาที่เราจะเรียกเรียก property หรือเรียกตัวแปร ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็น variable นะครับ ที่เป็น var หรือ let ก็ตามที่เราใช้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันต่างกันยังไง ถ้าใน var let เท่ากับอขออภัยนะครับ อันนี้ลืม var let สองเท่ากับทุเรียนแล้วกันอ่ะโอเค ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ใช้ฟังก์ชัน doGet ในการเรียกไฟล์ index HTML นะครับ ก็คือสร้างฟังก์ชัน doGet ขึ้นมาแล้วก็ return ก็คือ return ก็คือการส่งค่าส่งค่า HTML service ไปที่ไหนโดยการสร้าง template ก็คือให้ไปสร้างหน้า index ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ set x-frame option mode ก็คือให้มันสามารถปรับได้ตามขนาดของ device นะครับ ก็คือให้อนุญาตไปเลยทั้งหมดทุก device นะครับ ส่วน add meta tag ตัวนี้ viewport ตัวนี้ก็คือให้ device ทั้งตัว width เนี่ย initial scale เท่ากับ หนึ่ง ก็คือมันจะเท่ากับหน้าจออมีขนาดหน้าจอเป็น หนึ่ง ก็คือเต็มหน้าเสมอทุกขนาดนะครับเอาโอเคเนาะทีนี้ครูอันจะลองเรียกให้ดูนะครับ หน้าเว็บตรงนี้นะครับ index ตัวนี้ท่านจะเห็นว่าการประกาศตัวแปร global อันนี้เป็นเป็นข้อความธรรมดาเนาะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวมังคุดตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวมังคุดตัวเนี้ย คือเห็นไหมครับ fruit name หนึ่ง นะครับ เราก็เราประกาศ ตรงนี้เป็น paragraph นะครับ ไอ ดี ตรงนี้ก็คือจุดที่จะให้แสดงข้างในข้อความมังคุดในใน paragraph นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ไอ ดี ของลังสาดนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเนาะ เป็นลังสาดนะครับ อ่ะ คือตรงนี้เหตุผลนะคือจะให้ดูว่าเราสร้าง HTML แล้วเราก็ ประกาศตัวแปร var กับตัวแปร let นะครับ สิ่งที่จะให้ดูก็คือ เราถ้าเราประกาศตัวแปร หรือประกาศ scope ที่เป็น var หรือเป็น let เนี่ย ถ้าอยู่ใน HTML ถ้าเรียกมาใช้ใน HTML ตรงๆนะครับ โดยใช้ document document ก็คือหน้าเว็บเนี่ย หน้าเว็บทั้งหมดเนี่ย เราเรียกว่า document นะครับ dot get element by ไอ ดี ก็คือให้ไปเรียก ไอ ดี มังคุดตรงเนี้ย แล้วสั่งให้ inner HTML ก็คือภายใน HTML เนี่ยให้แสดงข้อความ ฉันชอบกิน เวลาที่เราเรียก property นะครับใน HTML เราจะต้องใช้ window นำหน้า นะครับ เราจะเรียกว่า window variable นะครับ ก็คือ window dot fruit name หนึ่ง อันนี้เป็น var นะ ส่วนตัวที่ สอง เราก็จะเรียกตรงนี้เหมือนกัน เราจะเอาลางสาดมาแสดงนะครับ document dot get element by id ลางสาดตัวนี้ นะครับ แล้วก็ inner HTML ฉันไม่ชอบกิน ตรงนี้มันจะต้องออกคำว่าลางสาดใช่ไหมครับ แต่ปัญหาก็คือว่า ไปดูครับ อ่า refresh ให้ดูทีนึง มังคุดมันขึ้นครับ แต่พอลางสาดเนี่ย มันขึ้นว่า undefined เพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็คืออยากให้เห็นว่าใน HTML เนี่ยเราสามารถใช้ var ในระดับ global ได้ นะครับ เราจะเรียกว่า window variable เนาะ อันนี้ตัวที่เรียกมานะครับ นี่คือตัว paragraph ที่เราฝัง ไอ ดี ลงไปนะครับ ไอ ดี มังคุดเนาะ แล้วก็ใน HTML เนี่ย เราไม่สามารถใช้ let ในระดับ global ได้ นะครับ อันนี้ให้เห็นเนาะ ถ้าเราจะใช้ก็ใช้ตัวที่เป็น global นะครับ อย่าใช้ตัวที่เป็น local นะครับ ก็จะ ออกมาหน้าเว็บอย่างที่ท่านเห็นอันนี้นะครับ ก็พยายามจะเขียนให้นะ เพราะว่าต้องสอนในภาษา HTML เนี่ย จะต้องให้เห็นหน้าเว็บนะครับ ครูอั๋นก็เลย เขียน เป็น HTML ง่ายๆ ให้ท่านดูนะครับ แล้วก็ใช้ JavaScript ในการแสดงผล นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะงงเนาะ อันนี้คือ ไอ ดี มังคุดนะครับ ก็เป็น เอส เอส ซี เอส เอส นะครับ ก็มังคุดให้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ลังสาดให้เป็นสีแดง เนี่ยครับ มังคุดสีน้ำเงิน ลังสาดสีแดง ก็ตัวนี้ก็จะออก มาตามที่เราต้องการนะครับ โดยอิง ไอ ดี ตัวนี้เหมือนกัน เนาะ โอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ทันจริงๆ ก็ดูย้อนหลังนะครับ เพราะว่าครูอัน วันนี้วิดีโออัดที่โรงเรียนนะครับ ก็อาจจะพูดเร็วหรือเร่งไปนิดนึงนะครับ แต่ก็หวังว่าท่านจะทำความเข้าใจได้ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ใจดีเสมอครับ